อาร์ สิบห้า ครับโฉมแรกนะครับ อันนี้ยางหน้า ใหม่ๆ แล้วก็ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเพิ่งเปลี่ยนมา อันนี้หม้อน้ำครับ อันนี้ข้างซ้ายมีรอยล้ม เปลี่ยนไฟเลี้ยวให้แล้ว ตรงนี้ยังไม่สวยหน่อยนึง อันนี้แค่ อันนี้ เครื่องไม่มีรอยนะครับ ไม่เคยโดนเครื่อง ท่อ อันนี้รอยล้ม เป็นแค่ที่ครอบนะครับ ท่อไม่ผ่า เครื่องไม่เคยทำครับ อันนี้ยางหลังครับ ยางหลัง นี่ยังมีเส้นอยู่เลย แล้วก็ มีบางโคลนหลังให้ ตัวนี้เป็นท้ายสั้น แล้วก็มีมี กล้องหลังให้พร้อมแล้ว ของ เอส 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 โซ่สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ใช้ไม่ถึงพันโล เครื่องฝั่งนี้ อันนี้ชุดสีด้านซ้ายมาอันนี้ เพิ่งเอ่อเบิกศูนย์มาใหม่นะครับ ยังใหม่อยู่ ปั๊บ ไฟจะมีตำหนิหน่อยนะครับ มีรอยขูด แค่ข้างนี้ข้างเดียว นิดเดียว ไฟหรี่เปลี่ยนใหม่แล้ว แต่ว่า ไฟ ไฟหน้า ไฟต่ำใช้ได้ปกใช้อ่าไฟข้างนี้ใช้ได้ปกติไฟต่ำแต่ไฟสูงข้างนี้เหมือนรู้สึกว่า รอจะขาดนะครับ แล้วก็ตรงนี้น็อตจะไม่ครบนะ ถังน้ำมัน ซื้อมาก็ แถมน้ำมันไปเลยเต็มถัง ถังน้ำมันไม่มีรอยบุบนะครับ มีแต่รอย <laughs> มีแต่รอยขนแมวแล้วก็รอยขีดข่วนต่างๆ อันนี้มีการรอยให้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีรอยขูดตรงนี้หน่อย อะไรอีก อันนี้ปลอกแฮนด์ตอนนั้นไปล้มมาข้างนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่ อันนี้เบิร์กศูนย์ใหม่เลย อันนี้ใหม่ อันนี้ของแต่งอันเก่า แต่ข้างนี้ไม่เป็นไร
ออกจากนี้เดี๋ยวได้
เอ
กลับบ้าน
่อ ก้านคลัตช์
โอ
ตัวนี้รู้สึกว่าจะ
้ โอ้
ล้มแปะมาครับ จอดมา
ก็เป็นมาจ้า
ก็เลยอ่า มันจะเป็นอย่างนี้
เป็นมาแบบนี
งอยกเยกหน่อย
้
ข้างนี้เบิกสุ่มมาใหม่ครับ
ยังไม่ไปเล
นี่ใหม่ๆเลย
ยทำไม
อ่ะ
ยังไม่เป็นยังไงเรื่องโตเยอะ
เดี๋ยวนี้ผมมันจะ สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกุญแจครับ
จัง
กุญแจมีแค่ดอกเดียวนะ
จังอันนี้จังอันนี้จัง
แล้วก็เบ้ากุญแจ เบ้ากุญแจนี่
โอ้ จังอันนี้เป็น
มีปัญหานิดนึงเวลาเปิด เปิดสุดมันจะไม่ติด ต้องเปิดช้าๆ เปิด เปิดมาให้มันแก๊กสุดอะ เบ้ามีปัญหาหน่อยนึง มีตำหนิ อ่า โอ ดี โอ คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบแปด ครับ อันนี้ผมจะสตาร์ทให้ทุกฟังนะครับ อ่า จับเครื่องเลย พอเย็นๆ
ไหน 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 ไหน
เครื่องคันนี้ดีมาก
มัน
ยังไม่เป็นไรเลย
นะ
ควันไม่มีขาว
เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อ่า นี่ ไฟหน้าติด สีเหลือง
บายบาย
ติดข้างที่มีรอยนะ
บายบาย
แต่อีกข้างหนึ่งไม่ติด อันนี้ผมจะเปิดไฟสูงให้ดูนะ แป๊บนึงนะ อ่า ผม ผมเปิดไฟสูงแล้ว นี่ข้างนี้ยังไม่ติด ข้างนี้จะเป็นข้างไฟสูง แต่ข้างนี้ข้างไฟต่ำ
ดูมาดู
ถ้าเวลาเปิดไฟสูงแล้ว ไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะ
ลาดูอันนู้นปลาดูอันนี้ปลาดู
อันนี้เปลี่ยนใหม่ เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลย
ปลาดูอันนี้ปลาดู
ซ้ายขวา
ปลาปลาอันนี้ปลาปลา จะปลามา
แล้วก็
มันมัน
เอ่อ ตามนี้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ปิดเครื่องก่อนนะ ไอ้พวกน็อตเนี่ย เอ่อ จะไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ไม่รู้หายไปไหน
สบายใจ
นี่สภาพนี้ขอคนที่รับได้นะครับ รถอาจจะมีตำหนินะครับ พวกภายนอกแต่ว่าเครื่องยนต์นี่ใช้ได้ดีหมดเลย ภาษีไม่ขาดนะครับ มีเล่ม ชื่อผมเอง ดูรถได้ครับที่ราชบุรีครับ อยู่เจดีย์ฮะ